พอมาชีวิตวัยมีครอบครัว มีแฟนก็มีมีลูกสองคนเป็นผู้ชาย แล้วก็ต่อมาเป็นวัยที่เข้าสู่เทรด หลายคนต้องเป็นรวยแน่นอน มันง่ายแน่นอน เป็นไหม เพราะว่าช่วงเวลาที่เราเข้ามาในวงการเทรดเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าหลายคนจินตนาการผิดหมดเลย เทรดง่ายกำไรดี ไม่ต้องใช้ความรู้เยอะ ผมบอกเลยว่าวิธีพวกนี้ผิดผิดทั้งหมด ผมเทรดตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบหก ถึงประมาณ สามสิบ สามสิบสอง แล้วก็หยุดเทรดตั้งแต่ สามสิบสอง ไปจนถึงประมาณ สี่สิบ ช่วงแรกๆเลย คือเป็นช่วงที่คิดว่าตัวเองโอเคแล้วรู้หมดแล้วตลาดเนี้ยโอเค Forex หุ้น คริปโต โอเคแล้ว เพราะว่า indicator เนี่ยมีอยู่ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยไม่ต่ำกว่า สองร้อย แล้วใช้แบบเต็มหน้าจอเลย ปรากฏว่าเหมือน indicator มันจะตีกันในหัว ใครไม่เป็นมั่งหรือว่าใครดูคลิปนี้กำลังเป็นอยู่ ชอบประเภทแบบติดตั้ง indicator เยอะมาก ปรากฏว่ามันตีกัน หรือถ้ายุคนี้ดีหน่อยก็คือ TikTok อาจารย์ใน TikTok มีหลายคน ถ้าเลื่อน feed ผมก็ไม่พูดเลยนะพวกตี trend line กับตัว Bullish Bearish Demand Supply Zone แล้วพวกนี้คงไม่พูดเลยนะ Fibonacci อะไรเงี้ย เอ็ม เอ ซี ดี ก็เล่าประสบการณ์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะ ใครใครอยากฟังต่อก็ฟังอ่ะผมจะเล่าไปเรื่อยๆ พอมาสักพักหนึ่งสามสิบสองมั้งแตกหลายรอบไม่ว่าจะ สิบ เหรียญ ห้าสิบ เหรียญ ร้อยเหรียญ พันเหรียญ หมื่นเหรียญ แตกมาหมดเพราะอะไรไม่รู้ไม่ต้องไปพูดแล้วว่า อาร์ อาร์ winner เท่าไรดาวดาวพูดเอาแค่ภาษาพื้นๆเลยประมาณว่าไม่รู้แล้วก็ยังไม่ตกผลึกเทรดช่วงนั้นรู้สึกว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเทรด day trade รายวัน แม้กระทั่งหวยก็เข้าไปเสี่ยงอีกหลายๆอย่างก็ไม่กล้าพูดออกกล้องแล้วกันถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับ invest คือการลงทุนผมเข้าไปแทบจะทุกอย่าง ปรากฏว่ามันไม่ตกผลึกแต่คิดว่ารู้ ปรากฏว่าเจ๊งแล้วซึมเศร้า พอมาปัจจุบันการตกผลึกผ่านมาประมาณ สี่ ปี ถึงเวลาแล้วที่ผมไม่อยากให้วิชาความรู้นี้ตายไปพร้อมกับผม แล้วอยากให้คลิปนี้อยู่บนโลกโซเชียลตราบนานเท่านานถ้าทุกแพลตฟอร์มยังไม่มีการยุบหรือลบคลิปนี้ ก็จะมีลูกศิษย์สายตรงผม สองคน สองคนนะครับแปดก็จะเหลืออยู่ เจ็ด คน เจ็ด ที่นั่งที่จะเป็นลูกศิษย์ดูคลิปก่อนยก สามสิบ ตอนให้จบ แล้วผมจะถามว่าตัวละครเป็นยังไงบ้าง เนื้อหาเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณอดทนดูคลิปมังกรหยก สามสิบ ตอน สามสิบ คลิปจบ ผมถือว่าคุณก็มีความอดทนสูงในการอยากจะเป็น Full Time Trader เพราะ Full Time Trader หรือการเทรดจะเป็นสกุลเงินหรือขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หุ้นต่างประเทศ พันธบัตร ตราสารหนี้ คริปโตเคอเรนซี หรืออื่นๆที่ยังไม่ได้พูดถึงพวกฟิวเจอร์ พวก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำไม ทำไม ทำไมประเทศไทยไม่บรรจุลงไปในระบบการศึกษาตั้งแต่อนุบาล หนึ่ง สอง สาม ป หนึ่ง ถึงป